พีชี่พุงน้อยๆของกิฟเขินน่ะแต่การใช้ชีวิตและการทานมันเริ่มส่งผลต่อพุงของกิฟแล้ว ยิ่งช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่เราก็อยากมั่นใจและกล้าโชว์หน้าท้อง ก็เลยขอไปทำโปรแกรม Fat Shaping ที่ lerrich Wellness Clinic พอไปถึงพี่ๆพนักงานก็จะพูดคุยปัญหากับเรา แล้วก็ทำการวัดมวลไขมันและกล้ามเนื้อ แล้วค่าที่ออกมา อื้อหือมวลไขมันกิฟ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์คือเยอะมากทุกคน พี่พยาบาลก็เลยแนะนำให้กิฟทำสามโปรแกรมก็คือโปรแกรมสลายไขมันส่วนเกินเร่งการเผาผลาญไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อ เป็นการทำ Fat Shaping ครั้งแรกของกิฟเลย ตอนแรกก็แอบกลัวๆแต่สรุปไม่เจ็บเลยทุกคนความรู้สึกมันก็จะชาๆร้อนๆแล้วก็เย็นๆแล้วจะมีแบบคันยิบๆที่ท้องหน่อยๆ ถึงคิวโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อแล้วรู้สึกเหมือนได้ซิทอัพประมาณหมื่นทีอะทุกคนคือเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยอะเครื่องมันพาเราออกกำลังกายแบบสุดๆและกิฟก็แอบถ่ายรูปพุงมาให้ทุกคนได้ดูใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีพุงกิฟหายไปหนึ่งนิ้วเลยอะทุกคนใครมีปัญหาเรื่องพุงหมาน้อยเหมือนกิฟอะต้องลองโปรแกรมนี้เลยแล้วพี่ๆพนักงานน่ารักมากเป็นกันเองสุดๆให้คำแนะนำการดูแลตัวเองต่อจากนี้ให้กิฟอีกด้วยคลินิกเงียบสงบมากให้ feel เหมือนเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะ